My own checks like I write what I sing, yeah.
My wrist, stop watching. My neck is flux, just bought it. I see it, I like it.
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับมาย Mildnitha นะคะ ในช่อง All Things Hair ค่ะ แน่นอนค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ช่องทำผมมายก็ต้องพาทำผมใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่ได้พามาแต่งหน้าแน่นอน
มายก็อยากบอกว่าถึงมายจะแต่งหน้ามาเป๊ะขนาดไหนนะคะ แต่ว่าทรงผมไม่ปัง ยังไงก็พังค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะพามาทำทรงผมแบบ Ariana Grande กันก็คือมายมีเรฟที่มายเลือกมาสองทรงนะคะมายคิดว่าสองทรงนี้คือเป็นทรงที่แบบ เป็นทรงผมที่ทำออกมายังไงก็ปังแบบว่าสิบ สิบ สิบไปเลยจ้าแบบนี้เลยทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงก็ไปดูเลยค่ะ ก่อนทำผมทุกครั้งนะคะมายจะบำรุงด้วยโดฟเป็นตัวแรกนะ โอเคค่ะทุกคนเราบำรุงผมแล้วใช่ไหมทรงแรกที่เราจะทำก็คือ half ponytail ค่ะ ขั้นตอนแรกของเราเราจะมัดผมครึ่งนึงขึ้นไป แล้วก็มัดไว้เป็นแบบดังหมวกจะได้แบบไม่ปกหน้าเรานะ เราจะมาทำตรงครึ่งล่างกันนะมายก็จะแบ่งผมที่มันเป็นส่วนของแบบชั้นตรงกลางละกัน เอาไปเก็บไว้กับข้างบนนะคะ เพราะว่าเราจะมายีผมข้างใน เพราะมันจะแบบไม่ได้แฟบจนเกินไปเนาะ เราก็จะยีผมเลย ยีเฉพาะช่วงแบบโคนๆนะคะ ทุกคนให้มันแบบยกโคนขึ้นนะ พอยีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้สเปรย์ในการเซตมันให้มันอยู่นานๆนะคะ มาใช้ของ TRESemmé นะคะ เราก็ใช้สเปรย์ล็อกไว้นะคะ มันจะได้อยู่ทรงนานมากขึ้น อันนี้ข้างที่ยังไม่ยี อันนี้ข้างที่ยีแล้ว มันก็จะมีความแบบเออพองขึ้น ผมจะได้แบบไม่แฟบนะ ก็เอาลงมาแล้วมันก็จะมีความแบบกลืนๆไปนะคะ ไม่ได้แบบผมฟูจนเกินไปนะ เราก็จะมาดัดลอน ซึ่งมาไปดัดข้างนี้มาแล้วเนาะ มันจะได้รวดเร็วนะคะ เราจะดัดตั้งแต่ข้างหลังก่อนนะ เราจะไม่ดัดเข้านะ มาจะดัดออกแบบนี้นะคะ ทุกคน ทุกลอนเลย มาจะดัดออก แล้วก็ปล่อยลอนให้เขาคลายความร้อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาทำครึ่งบนต่อนะ ครึ่งบนนะคะ เราก็จะมามัดเขาใหม่นะ มัดให้มันสวยขึ้นนะคะ พอมัดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ไมค์ก็จะหยิบปลายผมนิดนึง เราจะหยิบตรงแบบ เราจะหยิบตรงหางม้าเล็กน้อยนะคะ แบบนี้มาพันไว้ แล้วเราก็ใช้กิ๊บดำในการหนีบซ่อน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมาฉีดสเปรย์เซตอีกรอบนึงให้มันแบบเป๊ะขึ้นนะ เพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่ผมไม้อะชี้ฟู เราก็จะฉีดเซตน้องเขา แล้วก็ตรงปลายๆก็ล็อกอีกรอบนะ นี่ทุกคนก็จะได้โศกมาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทุกคนสังเกตดูตอนนี้ ดูหัวตรงนี้ไม่ มีความเถิกมา เถิกปะเถิกนะ เราก็เลยมีทริคดีๆจะมาแนะนำนะคะ เราจะใช้อายแชโดว์ที่แบบว่ามีเนื้อสีเข้มๆในการปกปิดรอยเถิกตรงนี้ใหม่นะ นี่ทุกคนมันก็จะดูดีขึ้นนะ มันจะช่วยได้เยอะเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ส่งมาประมาณนี้นะ มาถึงทรงต่อไปไม่ยากมากแต่ว่าอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะหน่อยก็คือทรง ponytail นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาอัดสเปรย์ไว้ตรงตีนผมค่ะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะ เราจะมาอัดสเปรย์ไว้เยอะๆเลย ต่อไปก็เราจะมารวบตึงกันเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราจะมาเก็บตรงหน้าผากให้แบบว่าไม่มีไรผมแบบมารบกวนใจเรานะ เราก็จะใส่ hairpiece ปิดตรงผมเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ทำเหมือนทรงแรกทุกคน เอาปลอยผมเล็กๆเส้นอย่างเงี้ยมาพันรอบให้มันเหมือนแบบว่าเป็นหนังยางรัดนะ ก็พันเข้าไป สำหรับใครที่กำลังหัดทำผมนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามในช่อง All Things Hair ได้นะ แล้วก็มีพี่ๆบล็อกเกอร์หลายๆคนมาสอนทำผมนะคะ ไม่ว่าจะผมสั้นหรือผมยาวหรือว่าเป็นทริคดีๆสำหรับผมนะคะ ก็คือมีรวบรวมทั้งหมดในช่องนี้หมดแล้วนะคะ ก็สามารถมาติดตามกันได้นะคะ คือจีมากๆ ยังไงก็วันนี้ไมค์ก็ขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พังค่ะทุกคน ดูสิ ดูไม่ได้เลยอะ คือทรงผมแบบแย่มาก